อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่นำเสนอชิ้นงานคุ้มๆในรอมฎอนกะรีมนะคะ ราคาส่งพร้อมราคาโปร ชิ้นนี้สำหรับท่านที่ต้องการใส่แหวนติดนิ้วนะคะ ใส่ได้เลยรูปดาวแล้วก็มีดาวประดับเพชรค่ะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ลดอีก หนึ่งพัน เหลือ เก้าพันห้าร้อย บาท น้ำหนักฟังดีๆนะคะ สามจุดหกหนึ่ง กรัม เกือบสลึง ซึ่งณบัดนี้บัดนาวตอนนี้ ถ้า สามจุดแปด หมื่นกว่า อันนี้ สามจุดหก อีกนิดเดียวก็จะ สามจุดแปด แล้วนะคะ ชิ้นนี้เราขายเพียง เก้าพันห้าร้อย บาท จริงๆนะจะเก็บไว้แล้วก็ถ้านะไม่ได้ใช้นะหลอมก็ยังกำไรนะคะ อันนี้นะ ก็แต่เสียดายความสวยและก็อยากแบ่งปันให้ด้วย แถมเพชรให้อีกต่างหากนะคะ เกินคุ้มสุดคุ้ม คุ้มคุ้มมากๆเลย แบ่งปันกันเป็นแบบเขาเรียก มิตรไมตรีต่อกันนะคะ เก็บไว้ เก็บไว้ก็ไม่เสียหายทองคำมีแต่ขึ้น แต่อยากแบ่งปันค่ะ มาในราคาคุ้มๆ เก้าพันห้าร้อย บาทเป็นราคาโปรนะคะ เพชรเม็ดละประมาณครึ่งตังเป็นเพชรเกสรด้วยแล้วสวยด้วย หก เม็ดรวมเป็นสามตัง อันนี้แถมไปเลย คุ้มมากๆ คุ้มมากๆ ถ้าใครที่ชอบงานคุ้มวันนี้นะคะ คุ้มสุดๆ ถึงถ้าไม่มีใครรับนะก็ไม่ขาดทุน เอาบอกตรงๆ เพราะว่าอะไรทองมีแต่ขึ้นค่ะ เก็บไว้หลอมได้ แต่อยากแบ่งปันกันเป็นมิตรไมตรีนะคะ สามจุดหกหนึ่ง กรัมด้วยน้ำหนักชั่งรวม นี่เห็นไหม เป็นราคาทองเก่าเก่าเก่าเลยเก่ามาก ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ไซส์แหวน คุ้มมากค่ะ อยากให้คุณรับไปใช้สวยๆกันไปเลยนะคะ แล้วเพชรแถมติดนิ้วได้ ใครที่เบื่อฝังล็อกนะ จัดวงนี้ได้เลยค่ะ คุ้มมากค่ะ นี้เหมาะสำหรับท่านที่ตามหาแหวนหน้าตาทรงโมเดิร์นนะคะ ท่านที่เป็นสาววัยทำงาน หรือว่าท่านที่ชอบงานแนวใหม่นะ แวะดูตรงนี้ก่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน เหลือ เก้าพันเก้าร้อย โอ้โห ถูกมาก น้ำหนักดีนะคะ สามจุดหนึ่งเก้า กรัม ทองขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบสาม เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทองขาวเนี่ยจะมีราคาสูงกว่าทองคำ yellow นะคะ ถ้าคุณเดินเข้าช็อปไปนี่ โอ้โห ราคาทองขาวโดดไปไกลค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่มองหาทองขาวงานสวยๆ แล้วก็มีเพชรประดับนะคะ ตรงกลางจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ หก ตังหนึ่งเม็ดเกสรบริวารนะคะ เม็ดเล็กๆ สี่สิบ เม็ด เม็ดละประมาณครึ่งตังรวมแล้วทั้งหมดนี้โดยประมาณ ยี่สิบหก ตังน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เป็นราคาสุดคุ้มค่ะ ให้คุณใส่สวยๆเลยไซส์แหวน ห้า สิบสาม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม ถ้าว่าคุณใส่แล้วใหญ่ไปแจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้เลยนะคะ งานเก๋ๆค่ะ เป็นทรงไขว้ค่ะ ก้านเรียบและก็ก้านฝังเพชร ขัดลายกันนะคะ เห็นไหมคะ ใส่แล้วดูโมเดิร์นมากเลย เป็นสาวสมัยใหม่ สวยและเป็นกระจุกน่ารัก งานน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นงานเก่าด้วยนะ เป็นงานหมายถึงเป็นงานล็อตเก่าแล้วเอามาโปรคุณคุ้มอยู่แล้ว เกินคุ้มแน่นอน เพราะว่าราคาคือไปไกลเขาก้าวกระโดด แต่เราอะให้เป็นราคาถดถอยถอยหลังไปเลยนะคะ ราคาย้อนความหลังกันไปเลย เห็นไหมคะ ไฟดีสวยงาม สุดคุ้มค่ะ รอมฎอนการีมสนใจทักได้เลยนะคะบุษราคำประดับเพชรค่ะ วงนี้จะเป็นงานเก๋งานแปลกนะคะ มองแล้วน่าจะเป็นงานสั่งทำเพราะปกติแล้วเนี่ย จะเจอบุษราคำที่ล้อมเพชรเฉยๆไว้แบบนี้ค่ะ แต่วงนี้มีเพชรงอกออกมาอีกหนึ่งเม็ดและเม็ดใหญ่ด้วยนะคะ ชิ้นนี้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดห้าห้า กรัม ทองคำฟังดีๆนะคะ แปดสิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เป็นงานพรีเมียมที่เป็นงานสั่งทำแน่นอนเพราะทองสุกและก็รูปแบบไม่เหมือนใคร รูปแบบเนี่ยน่าจะเป็นการออกแบบเอง ปกติเราเจอในท้องตลาดทั่วไปตามการ อ่า ตามรูปแบบจิวเวลรี่ทั่วไปจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้เป็นงานดีไซน์ มีเพชรเม็ดบึ้มอยู่ข้างๆนะคะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรตรงนี้เม็ดละประมาณ สามสิบ ตังค์ค่ะ แล้วก็บริวาร สิบสี่ เม็ดนะคะ สิบสี่ เม็ด เม็ดละสองตังค์โดยประมาณค่ะ เม็ดละประมาณสองตังค์โดยประมาณนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ชิ้นนี้มาพร้อมกับใบเซอร์พลอยด้วยค่ะ พร้อมกับใบเซอร์พลอย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ปึ๊บ Natural Sapphire ค่ะ พลอยแท้ธรรมชาติ Vivid Orange Yellow นะคะ Vivid จะได้ Vivid มาจะต้องไฟเต็ม พลอยสะอาด พลอยสวย ไฟดี ไฟเต็มถึงจะได้ Vivid นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือจัดในเกรดสีที่สวยสะอาด ไฟดีของไทยนะคะ เป็นไทยแลนด์สยาม เผาใหม่ เผาใหม่เนื่องจากอะไร เนื่องจากบุตรเผาเก่านี่โอ้โหหายากมาก แล้วยิ่งอันฮิตยิ่งไม่ต้องคุยนะคะ หาได้น้อยสุดๆ เพราะฉะนั้นเผาใหม่เนี่ยเป็นปกติของบุษราคำค่ะ สวยๆ คุ้มๆ vivid yellow นะคะ สะอาดแล้วก็ไฟเต็มถึงจะได้ vivid ค่ะ ท่านใดสนใจแหวนวงนี้นะคะ ฝากพิจารณาด้วยทองสุกค่ะ ทองสุกเพราะยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ด เห็นไหมคะ ก้านหนาๆเลยค่ะ ก้านหนาๆเลย ใครอยากได้งานแปลกงานเก๋ ฝากพิจารณาด้วยค่ะ ทองสุกๆ เพชรบึ้มบึ้ม ใส่แล้วไม่เหมือนผู้ใด อืม ดูไฟค่ะ นี่คือไฟของวิวิตนะคะ ตำแหน่งที่เขาได้เนี่ย วิวิตไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ ไฟต้องเต็ม พลอยต้องสะอาดค่ะ สวยค่ะ โอ้โห สวยทุกระยะเลย ให้ดูกันทุกระยะ คุณเห็นไหมคะ อ่า งามมาก อ่ะ ไปดูตรงนู้นก่อนอีกรอบ แล้วมาใหม่ๆ มาใหม่ ขยับมาใหม่ๆ ขยับมาใหม่ โอ้โห ทั้งพลอยทั้งเพชรไม่ยอมกันเลย เห็นไหมคะ โอ้โห ท่านใดที่ต้องการนะคะ แล้วพลอยเม็ดก็ไม่เล็กด้วยนะ เม็ดเล็กจิ๋วนะคะ เนี่ยคือเม็ดพลอย และเพชรก็โอ้โห เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย คุ้มมากๆนะคะ ท่านใดสนใจงานคุ้มค่าราคาดีๆแบบนี้ทักค่ะ ต่างหูเพชรโบราณค่ะ ชิ้นนี้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จัดโปรลดลงอีก หนึ่งพัน บาท เหลือเพียง เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบ แต่ว่าเอ๊ะติดตรงนี้หน่อยนึง เพราะว่าก้านไม้ขีดนี้ดูแล้วแบบเออวัยเราไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย คิดมากไปเอง จริงๆใส่ได้ทุกวัยนะคะ สมมุติว่าเราไม่ชอบ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกได้พอว่าเป็นกระจุกอย่างเดียวเนี่ย คุณก็ไปใส่ขาแล้วก็เพิ่มแป้นได้อีก ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นสองคู่ อันนี้เป็นการแนะนำนะคะ เผื่อว่าชอบตรงนี้แต่ไม่ชอบตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบตุ้งติ้งนะคะ แล้วก็อยากได้ตุ้งติ้งทรงโมเดิร์นหน่อย อันนี้ได้เลยนะ แต่มันเป็นงานโบราณนะคะ ทั้งหมดนี้จะมีเพชรแท้เหลี่ยมเกสรอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ตัง สามตัง สองเม็ด สามตังเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ สิบตังจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง แล้วก็ล้อมด้วยบริวารกุหลาบ เมื่อกี้นะลองใส่กับหูตัวเองดูน่ารักนะ น่ารักค่ะ จริงๆแล้วถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะ แต่ถ้าเกิดท่านใดอยากได้ตุ้มหูแบ่งเป็นสองคู่ได้ ก็คือแนะนำไปดีไซน์ให้นะคะ ก็เนี่ยนึกได้หนึ่งกระจุกหนึ่ง แล้วก็เป็นใบแบบนี้ สาม สามแฉกแบบนี้ได้อีกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ สวยเพชรสวยค่ะ มาดูกันนะคะ เก๋อยู่นี่ เห็นไหมคะ กระจุกอย่างสวยเลย กระจุกสวย แล้วก็อันนี้ก็สวยน่ารักรวมกันแล้วก็คือดูไม่ได้โบราณโบราณจนเกินไป ก็สาวๆก็ใส่ได้นะ ท่านที่ชอบทรงโมเดิร์นจะให้ลูกให้หลานนะคะ อันนี้คือแป้นนี่คือก้านค่ะ ขัดชุบมาให้เรียบร้อยแล้วสวยงามใหม่กริบความยาวก้านสักครู่นะคะ ความยาวก้าน อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซน สวยนะ สวย เดี๋ยวน่าจะใส่หู ใส่ในหูเทียมให้ดูนะคะ ใส่ในหูเทียมให้ดู ตอนนี้เรามาตรวจความเรียบร้อยกันก่อน โอ้ยราคาสุดคุ้มมากเลย ดีไม่ดีเข้าเนื้อด้วยนะ ดีไม่ดีเข้าเนื้อด้วยจริงๆ อันนี้ค่ะ เพราะว่าเอาไปเข้าสปาดูแลมาหลายอย่างเนี่ย คือตอนนี้โอ้โหมองตรง ต้นทุนที่เข้าสปาเนี่ยสูงมากเลย สูงยังไงแล้วก็ไม่เป็นไร เราต้องการให้งานออกมาสวยที่สุด นี่คือไซส์ค่ะ เห็นไหมกระจุก กระจุกเก้ามิลนะไม่เล็กนะคะ กระจุกเก้ามิลไม่เล็ก แล้วงานเก๋ งานเก๋แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านี่ดูเพชร เห็นไหมคะ อ่า น้ำโดยประมาณเก้าหก แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟอ่ะ ไฟพุ่ง พุ่งมาก เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองในหูเทียมกันดูนะคะ อยู่บนใบหูจะลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม ได้เพิ่มความยาวให้กับใบหน้าโดยที่แบบต่างหูมีส่วนช่วยได้ แล้วก็เพิ่มความหวานในการพลิ้วไหวแบบนี้ เห็นไหม พลิ้วไหวหวานหวาน ให้เราดูไม่แข็งทื่อ ต่างหูนามีอยู่คู่หนึ่งนะ ทื่อมากเป็นงานโมเดิร์น นาก็จะไปแกะตรงนี้แล้วก็ทำโซ่เป็นโซ่ แล้วก็ให้ตรงนี้กลายเป็น เป็นห่วง เป็นห่วง แล้วก็ห้อยตรงนี้เหมือนเดิม จากที่ตรงนี้แข็งๆ นาจะเป็นห่วง ห่วง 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 แล้วก็มาเชื่อมกับอันนี้ อ่า แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบนี้ ไหวๆแบบนี้ ได้หมด แล้วแต่คุณแต่งได้หมดนะ คุยกับช่างได้เลย แต่ที่ ที่แน่ๆคือคุ้มอ่ะ ถ้าคุณไปทำใหม่ก็คือราคานี้ไม่ได้แน่นอน ชอบตรง ตรงนี้ด้วยนะ ที่เชียร์หนักๆมากเลย ใช้เวลา ใช้เวลาต่อหนึ่งชิ้นมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ย ตรงนี้ชอบสวยนะคะ อาจจะติดตรงนี้หน่อยนะ เข้าใจนะว่าหลายๆท่านอาจจะติดตรงนี้ ลองดูนะคะ ลองดูว่าถ้าเกิดว่าต่อห่วง เป็น เป็นแบบห่วงโซ่หรือตัดออกแล้วไปเสริมด้านหลัง แล้วแต่คุณดีไซน์เลยที่ร้านที่เราจะแนะนำไปอ่ะ ทำได้หมดนะคะ ฝีมือดีด้วยค่ะ โอ้โห น่ารัก ท่านใดสนใจทักได้เลย สุดคุ้มค่ะ ต่างหูโบราณ ชิ้นนี้จะเป็นต่างหูทับทิมระยะ ปกติเราจะเจองานแนวนี้นะคะ จะเจอเป็น เพชรเกสร แล้วก็ล้อมเพชรกุหลาบ แต่งานนี้จะมีทับทิม คุณดูสีทับทิมข้างบนนะคะ จะออกแดงอมม่วง ข้างล่างจะเป็นสีม่วงนะคะ ชิ้นงานแบบนี้คุณไม่ใช่จะเจอกันง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญไม่ซ้ำใคร ปกติคุณจะเห็นไหมงานแบบนี้น้อยมากๆ น้อยมากๆ เจอมากี่คลิปกี่คลิปก็ถ้าเป็นงานที่เป็นพลอยแบบนี้นะคะ และเป็นงานต่างหูระยะโบราณแบบนี้น้อยอ่ะที่จะเจอน้อยสุด ท่านใดที่ชอบความที่โดดเด่นไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวต้องดูไว้เลย แล้วราคาดีมาก ราคาส่งนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท วันนี้จัดโปรไปอีกนะ ลดลงอีก หนึ่งพัน เหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาท ไปทำใหม่ก็ไม่ได้ แล้วก็ทำใหม่ก็ไม่เหมือน น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดหกแปด กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ ยี่สิบแปด ขอโทษค่ะ ยี่สิบสี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แป้นยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ แล้วก็คุณดูพลอยค่ะ พลอยสีสวย งานระยะตุ้งติ้งต่อมา เรามาดูนะคะ ความเรียบร้อยของชิ้นงาน งานเหล่านี้ไม่ได้มีในท้องตลาดทั่วไป ไม่ได้มีในโรงจำนำทั่วไปด้วย เหล่านี้เป็นงานส่งต่องานสะสมค่ะ ความยาว เก้า มิล ไม่ได้จะเจอกันง่ายๆ ท่านใดที่ ต้องการนะคะ จะเก็บไว้ในคอลเลกชันของท่าน พิจารณาด่วนๆเป็นพิเศษ เพราะงานแบบนี้เป็นงานแปลก และเป็นงานของเหล่าเซเลบยุคเก่า เหล่าเซเลบยุคเก่า นี่ค่ะ เจอน้อย เห็นไหมคะ สมบูรณ์มากๆ งานสมบูรณ์มากๆ โอ้ยไม่รู้จะบรรยายอย่างไรดีนะคะ ท่านใดที่ชอบ ทับทิมเก๋ๆ แล้วก็งานแบบแบบนี้ เห็นไหม ไฟ มองไกลๆ อ่ะ ไม่เหมือนใคร คุณเดินไปไหนเข้าร้านจิวเวลรี่ที่เป็นแนวแบบโบราณนะ เขารู้เลยว่าคุณเป็นนัก เก็บนักตามหานักสะสมค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากและมาในราคาดีๆ ในเดือนรอมฎอนการีมเท่านั้นนะคะ สนใจชิ้นไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ